กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรริมรั้วบ้าน Garden Corner by หนึ่ง ช่องที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับกุหลาบมาฝากเพื่อนๆค่ะ ใครที่เพิ่งรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆ หากคลิปไหนมีเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์การปลูกกุหลาบหรือวัสดุต่างๆนะคะ หนึ่งก็จะพยายามปักตะกร้าไว้ให้นะคะ ให้เพื่อนๆไปเลือกช็อปกันนะคะ หากมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ หรือไปถามที่แฟนเพจเกษตรริมรั้วบ้านก็ได้นะคะ หนึ่งก็จะเข้ามาตอบคำถามให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ เพราะทุกคนนะคะ เปรียบเสมือนเป็นเพื่อน แล้วก็เป็นครอบครัวของหนึ่งนะ หนึ่งพร้อมที่จะช่วยเหลือเสมอ เท่าที่หนึ่งช่วยได้ให้ดีที่สุดค่ะ ช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะมีการ ได้ยินนะคะ หรือมีข้อสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ เพื่อนๆที่อยู่ในวงการกุหลาบช่วงนี้อาจจะเห็น บางร้านนะคะ บางสวนที่เริ่มเพาะพันธุ์กุหลาบแบบ Own Root หรือการ ตอนกิ่งหรือปักชำนะคะ มาจำหน่ายกันแล้วก็ได้บอกว่า อายุของต้นกุหลาบเนี่ย อายุยืนกว่าการปลูกแบบที่เราปลูกกันอยู่ทั่วๆไปตอนนี้ก็คือการนำตากุหลาบพันธุ์มาติดบนตอกุหลาบป่าใช่ไหมคะ วันนี้ก็เลยมา พูดคุยกันเรื่องประเด็นนี้กันนิดหนึ่งนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วเป็นยังไง ช่วงนี้ก็จะมีสองฝั่งนะคะ ก็คือฝั่งหนึ่งบอกว่าแบบเมล่าของตัวเองเนี่ยเจริญเติบโตได้ดี ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าแบบติดตาแบบเดิมนี่แหละดีอยู่แล้วนะคะ วันนี้หนึ่งจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังค่ะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ข้อดีของทั้งแบบโอรูทแล้วก็แบบที่เป็นแบบ ติดตาบนกุหลาบ บนตอกุหลาบป่าน่ะเป็นยังไงนะคะ จากประสบการณ์ตรงเลย ในภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นกุหลาบชื่อ Huddersfield Choral Society นะคะ เป็นกุหลาบที่หนึ่งปักชำนะคะ แล้วก็เป็นกุหลาบที่มีรากเป็นของตัวเองนะคะ การปักชำนะคะ หรือการตอนกิ่งจะเป็นเราจะได้กุหลาบที่เป็นแบบโอรูทหรือมีรากเป็นของตัวเองค่ะ ข้อดีของกุหลาบที่มีรากเป็นของตัวเองนะคะ เขาบอกว่า ข้อหนึ่งนะคะ จะมีการงอกจากตาใต้ดินขึ้นมาได้นะคะ ก็คือถึงแม้จะตัดจนสั้นนะคะ ก็จะสามารถอยู่ต่อไปได้นานๆค่ะ ข้อสองนะคะ จะไม่มีปัญหาเรื่องตอกุหลาบป่าเนี่ยมาแย่งอาหารตากุหลาบพันธุ์ได้นะคะ ก็คือมันเป็นกิ่งกุหลาบพันธุ์ทั้งหมดนะคะ ฉะนั้นการเกิดกิ่งใหม่ขึ้นมาจากดินหรือ ตาทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับต้นกุหลาบต้นนั้นนะคะ ก็จะ ไม่มีเป็นกุหลาบป่าซึ่งมาแย่งตากุหลาบพันธุ์นั่นเองนะคะ แต่ข้อเสียนะคะก็คือว่าช่วง หนึ่งถึงสอง ปีแรกเนี่ย แบบโอรูทหรือมีรากเป็นของตัวเองเนี่ยจะค่อนข้างเจริญเติบโตได้ช้าค่ะ แต่เขาเจริญเติบโตได้ดีหลังจากสองปี แรกผ่านไปแล้วนะคะ แล้วก็โตไวด้วยนะคะ สำหรับ กุหลาบที่ติดบนตอกุหลาบป่านะคะ ข้อดีก็คือว่า หกถึงหนึ่ง ปีก็สามารถนำมาจำหน่ายได้แล้วนะคะ ก็สามารถเจริญเติบโตใหญ่โตได้แล้วนะคะ ก็สามารถขายได้นะคะ แล้วก็ข้อสองก็คือ เราจะสามารถ ทำให้เขาเป็นทีโรสได้แบบในระยะเวลาไม่นานได้ด้วยเช่นกันนะคะ นอกจากนี้เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถจะติดตาบนตอกุหลาบป่าเนี่ยได้หลากหลายสายพันธุ์นะคะ แล้วก็เจริญเติบโตได้ดี รากของกุหลาบป่าเนี่ยหาอาหารได้ดีนะคะ ฉะนั้นการเจริญเติบโตจะ ดีนะคะ ดังนั้นตามกลไกการตลาดเนาะ ตาม สวนต่างๆ จึงมักจะนิยมติดตาบน กิ่งกุหลาบป่ามากกว่า เพราะว่าเจริญเติบโตได้ดีได้เร็วนะคะ สามารถทำให้เขามีรายได้ได้เร็วกว่าการเพาะเลี้ยงกุหลาบแบบ ปักชำหรือแบบ ตอนมากกว่านะคะ แต่ในขณะที่ต่างประเทศนะคะจะ นิยมกุหลาบที่ แบบโอนรูทนะคะ ในพื้นที่ที่แห้งแล้งนะคะ เขาจะสามารถเจริญเติบโตได้ดี เพราะว่า ถ้าเกิดว่าแห้งแล้งเราสามารถจะตัดแบบสั้นๆได้เลยนะคะ เขาก็สามารถที่จะมีรากที่งอกออกมาเป็นต้นใหม่ได้ แล้วก็ตายช้านะคะ บางต้นอาจจะอยู่ได้ถึง ห้าสิบ ปีเลยทีเดียวนะคะ แต่ในประเทศไทยนะคะ ถ้าเอาจริงๆนะ ในมุมมองหนึ่งจากที่เคยเลี้ยงแบบโอรูทเนาะ มันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยค่ะ ว่าแบบไหนจะดีหรือไม่ดี แบบติดอยู่บน ตอกุหลาบป่า หรือแบบเป็นแบบปักชำแบบไหนจะเจริญเติบโตได้ดี ขึ้นสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับการดูแลของคนปลูกมากกว่าค่ะ ว่าเราดูแล ดินของเขาได้ดีไหม แล้วก็ปราบแมลงหรือศัตรูพืชได้ดีไหม รวมถึงสายพันธุ์นั้นน่ะทนต่อโรคด้วยหรือเปล่านะคะ จากประสบการณ์ตรงนะคะ จากที่เคยเลี้ยงกุหลาบที่เป็นโอรูทนะคะ ในมุมมองหนึ่งอ่ะ มันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะ เหมือนต้นนี้ชื่อว่า Huddersfield Choral Society นะคะ เป็นกุหลาบที่หนึ่งปักชำได้โดยบังเอิญนะคะ แล้วก็มีต้นแม่ที่ติดอยู่บนตอกุหลาบป่า สำหรับสายพันธุ์นี้ค่ะ หนึ่งมองว่าเขามีโอรูทอ่ะ เขาเจริญเติบโตได้ดีกว่าที่อยู่บนต้นแม่ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะหนึ่งปลูกพร้อมกันแบบ แบบพร้อมกันเลยนะคะ ปรากฏว่าต้นแม่นี้เจริญเติบโตได้ช้ามากนะคะ ทั้งที่ใช้ดินดินที่แบบดีกว่าด้วยนะคะ แต่ขณะที่ต้นนี้เนี่ยใช้ดินแบบเจ็ดถุงร้อยนะคะ เขาสามารถทนอยู่ได้เกือบประมาณสองปีโดยที่หนึ่งไม่ได้เปลี่ยนดินอะไรให้เขาเลยดินทั้งแข็งแล้วก็มีแมลงศัตรูพืชรุมเร้าเขาตลอดนะคะ แต่เขายังคงออกดอก ให้ชมตลอดนะคะ อยู่เกือบสองปีนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าหนึ่งอยากรู้อยากเห็นเนาะ ก็เลี้ยงแบบทิ้งๆขว้างๆ ก็เขาก็อยู่ได้ประมาณสองปีค่ะ แล้วเขาก็จากไป สำหรับต้นนี้นะคะ แบบโอรูทเนี่ยเขาตายเพราะว่ากิ่งเขาแก่มากนะคะ แล้วก็ไม่มีการแตกกิ่งขึ้นมาใหม่นะคะ เขาก็เลยตายนะคะ แล้วก็ดินเขาแข็งเกินไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเชื่อนะ อยากให้ฟังแบบหูไว้หูเนาะ เพราะว่าการซื้อกุหลาบแบบ Own Root อะบางทีราคาสูงกว่าราคากุหลาบที่เป็น แบบติดตาบนตอกุหลาบป่านะคะ เพราะว่าระยะเวลาในการฟูมฟักมันอยู่ หนึ่งถึงสอง ปีเลยทีเดียวนะคะ ในขณะที่กุหลาบที่ติดต่อ เอ่อ ติดอยู่บนตอกุหลาบป่าเนี่ย อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ
หกเดือนถึงหนึ่งปี
สามารถจำหน่ายให้เราได้แล้ว ราคาก็เลยถูกกว่านะคะ อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าการเพาะเลี้ยงมันแตกต่างกันนะคะ ราคาเลยแตกต่างกันค่ะ ส่วนเรื่องที่ว่าเราจะซื้อสายพันธุ์ไหนหรือไม่นั้นก็ต้องสืบค้นให้ดีๆนะคะ ว่าสายพันธุ์นั้นเนี่ย เหมาะที่จะซื้อในแบบของโอรูทหรือในแบบของ หรือจะซื้อแบบที่ติดตาบนตอกุหลาบป่านะคะ อันนี้พิจารณากันดีๆเนาะ แล้วก็ไม่ใช่ว่า ซื้อมาแล้วทิ้งๆขว้างๆนะคะ กุหลาบทุกสายพันธุ์หนึ่งมองว่าเขาต้องการดูแล อย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วก็ปราบแมลงศัตรูพืชให้เขาแทบทุกสายพันธุ์ค่ะ นอกจากสายพันธุ์นี้แล้วหนึ่งเคยปลูกโอรูทอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือ ยี่สุนนะคะ ยี่สุนก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่หนึ่งปลูกได้อยู่ประมาณเกือบ สามถึงสี่ ปีเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่ารู้ไหมคะเขาตายเพราะอะไร แมลงเจาะลำต้นค่ะ ทำให้เขาตาย แล้วก็กิ่งของเขาเนี่ยที่เป็นกิ่งชำเนี่ยมันไม่มีการเกิดรากขึ้นมาใหม่ตามที่เขาบอกว่าเป็น เป็นแบบ โอรุสแล้วจะมีต้นใหม่งอกขึ้นมาจากรากอีกทีใช่ไหมคะ ทั้งสองสายพันธุ์นี้ไม่ไม่เห็นค่ะว่ามีการเกิดตาใหม่ขึ้นมานะคะ ดังนั้นเนี่ย ปัญหาที่เจอมาก็คือกิ่งที่มันเกิดมาใหม่เนี่ยเขา เขาก็ ไม่มีนะคะ กิ่งเก่าก็แก่ก็ตายไปก็ผุก็พังก็มีแมลงมาเจาะด้วยนะคะ สุดท้ายก็ตายหมดเลยค่ะทั้งสองต้นก็ ถ้าใครอยากรู้ว่าเรื่องนี้เป็นยังไงนะคะ ก็ลองมาแชร์ประสบการณ์กันดูนะคะว่าเพื่อนๆปลูกกุหลาบแบบที่ปักชำเนี่ยอายุกันกี่ปี แล้วปลูกกุหลาบที่ติดตาบนตอกุหลาบป่าเนี่ยเฉลี่ยกัน กว่าต้นจะตายหรือโทรมประมาณกี่ปีคะมาแชร์กันหน่อยนะเป็นความรู้กันนิดนึง แต่สำหรับหนึ่งนะณตอนนี้นะตั้งแต่เข้าวงการมา หนึ่งอยากปลูกกุหลาบแค่ประมาณต้นละห้าปีก็พอค่ะแค่นั้นก็พอแล้วเพราะอะไรรู้ปะ หนึ่งอยากได้พื้นที่เพิ่มเพื่อปลูกสายพันธุ์ใหม่ๆซึ่ง ที่เคยได้ยินมามีประมาณ สามแสนกว่าสายพันธุ์ที่หนึ่งยังไม่เคยปลูกนานนั่นคือเหตุผลนะคะว่าสำหรับหนึ่งไม่จำเป็นต้องมีอายุยืนนานก็ได้ค่ะแค่ขอให้มีโรคแมลงน้อยๆก็พอแล้วแล้วก็ออกดอกให้หนึ่งชื่นชมตลอดทั้งปีก็พอค่ะสิ่งที่ต้องการในการปลูกกุหลาบเพียงแค่นี้จริงๆนะคะ คลิปนี้ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อโจมตีใครนะคะแค่มาแชร์ประสบการณ์ตรงจากหนึ่งเองแค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะว่าเคยปลูกแบบโอนรูทเนี่ยสายพันธุ์อะไรแล้วก็กี่ปีถึงตายนะคะหรือปลูกแบบ ที่ติดบนตอกุหลาบป่าเนี่ย อายุยืนกันกี่ปี มาแชร์กันให้รู้กันหน่อยนะ แล้วก็ส่วนใหญ่ตายเพราะอะไรก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปสั้นๆไม่ยาว หวังว่าคงจะช่วยให้เพื่อนๆได้ มุมมองประสบการณ์บางอย่างจากหนึ่งไปบ้างนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สายพันธุ์นี้ยืนยันนะคะ ว่าถ้าเกิดมีลองเสียบปักชำดูนะคะ รับรอง ได้สวยๆแบบนี้อยู่สองปีเลยนะ ฟรีๆด้วย ลองเสียบปักเล่นๆดูก็ได้ค่ะ บางสายพันธุ์ก็สามารถติดง่ายมากเลยนะคะ แต่บางสายพันธุ์ก็อาจจะไม่ติดนะคะ เวลาตัดแต่งกิ่งลองเอามาปักชำเล่นๆดูค่ะ ถ้าได้ต้นใหม่ก็ทำให้เราก็มีกุหลาบโดยที่ไม่ต้องซื้อต้นใหม่เนาะ วันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไปก่อนนะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ